โอเคนะครับผม วันนี้ผม ART com นะครับ อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Free Fire นะครับ ซึ่งวันนี้มันมีแบบ พวกเออลงแรงนะครับ ผมลงแรงแน่ แล้วไปเจอพวกเกรียนพวกคนหนึ่งครับตี้หนึ่งนี่คือ ตี้ของพวกเขานะครับ คือตี้เนี่ยเขาทำการแบบทำบั๊กนะครับ เข้าไปอยู่ในเจ้าตึกซอกนี้นะครับผม ซึ่งผมไปดูเขาเล่นมาแล้วดูดิ เกรียนมากอ่ะ คือ ทำให้คนอ่ะ แต่ผมมาแรงรถนะครับ ซึ่งอยากจะบอกทาง GM ว่า จัดการพวกพวกนี้หน่อยนะครับ ที่กระทำการเกรียนแบบนี้นะครับ ในการปั๊มแรงนะครับ ดูดิ ดูดิครับเฮ้ยตัวนี้มัน แปลกๆจัง ตายไหม ผมว่าตายนะครับ สวยนะครับ ตี้นี้นะครับ โอเคนะครับ แรงผม <laughs> คือผมมาลงแรงไงแล้วผมมาเจอแบบเนี้ยออกมานะครับ คือเขาจะบั๊กแบบ ยังไงให้คนเพื่อนนะครับ มาอยู่ตรงมุมนี้ครับ โอเคครับ อยู่มุมอยู่มุมนี้นะครับผมจำนวน สองคนนะครับ แล้วเขาก็ปิดเน็ตเล่นนะครับ โอเค ตายตายไปครับ โอเค ขอบคุณสำหรับตีนี้มากนะที่ยิงให้นะครับ คือเกรียนมากอ่ะ ผมเห็นนะเนี่ย ตรงเห็นไหม คุณเห็นบริเวณฝั่งซ้ายนั่นไหม คือเขาเข้ามาเกรียนเว้ยเหี้ย <laughs> เข้าไปมุดเข้าไปอยู่อ่ะ แล้วไปยิงอ่ะ ทุเรศมากเลยอ่ะ